เด้อ
สวัสดีครับแม่การครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่การสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดี
อันแม่การฝันแนวไหนก็ครับเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหน่อยครับ
บ่ค่อยอันนี้บ่ค่อยฝันดอกฝันก็ฝันเกี่ยวแต่กับบ้านก็ซื้อแต่บ้านเลขที่นั่นแหละเฮานะ
ฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้บ่ครับนี่
แม่นฝันใช
ฝันเกี่ยวกับบ้าน
่ฝันค่ะฝันก็ฝันเกี่ยวแต่กับเพื่อนจังซี่
เอาเด้อลูกเด้อเอาไป
กับเฮือนเนาะค่ะเนาะ
เออบัดนี้บ้านเลขที่มัน64เนาะเฮา
แก้วเด้อนี่เด้อ
ค่ะ
ครับ
ก็ตามแต่64อย่างเดียว
บ้านเลขที่64งวดก่อนๆมันออกได้เด้ครับ
เออนั่นล่ะเฮาถือนั่นล่ะเฮาถือแต่ตามนั่นล่ะเออ
โอ้ถือตัวนั้นบ่ครับ
ถือน้ำบ้านเลข
โอ
เฮา
้
ที่
สิถือแต่นำบ้านเลขที่นั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ส่วนมากฝันเกี่ยวบ้านหลังนี่ฝัน
แม่นฝันเห็น ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปนั่นนะ
โอ้คนที่
ยามฝันเห็นท่านนั้นพ่อเห็นแม่เห็นพี่เขยจังซี่
ครับ
ผู้ที่เพิ่นล่วงลับไปบรรพบุรุษเฮานั่นแหละ
ที่เพิ่นรักสมรักษาเฮาอยู่นี่
ฝันเห็น
ใช่นั่นแหละ
เนาะครับ
ค่ะ
เฮาบ่มีหยังดอกก็ฝันแล้วก็ซื้อแต่บ้านเลขที่เฮานี่แหละ
ครับผม อื
ค่ะ
มคือบ้านเลขที่
เออ
บ้านนี้สิซื้อตัวใดล่ะครับงวดนี้ครับมันสิ
นั่นล่ะยังบ่ฮู้แหล้วนี่ล่ะก็สิถามนี่ติก็สิเบิ่งกันเด้
ตามร้านนี่ละ
เออถามหลานนี่ติ
หลานนี
ก็
่
ถามคุณ
นี่เห็นน่ะมันถือมันถือมันถือมัน
อันนี้เป็นหลานบ่ครับนี่คุณแม่นี่
แม่นเพิ่นเป็น
ถามคุณ
โอ
หลาน
แม่เนาะค่ะเนาะถา
้ครับ
เพิ่นเป็นอัน
มคุณแม่สำลีเนาะค่ะเนาะ
ยาย
โอ้ยายคุณยายบ่นี่
เฮานั่นเป็น
เออพี่น้องกัน
อืม โอ้ครับผม
ค่ะ
เฮาเป็นลูกผู้พี่
ครับ
แม่ใหญ่เพิ่นน่ะเป็นน้องอีแม่จังซี่นะ
โอ้ครับกับคุณแม่สำลีนี่เนาะ
อ๋อค่ะ
ใช่
แล้วก็มาอยู่แต่น้ำเฮานี่ล่ะยามนั้นแล้วก็มาอยู่แต่อยู่นี่ล่ะ
แต่เพิ่นน่ะ
ครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นหลังหนีไปหมดล่ะ
ค่ะ
อ้าวบาดนี้สิมาถามเด็ดๆกับ คุณยายคุณแม่สำลี
ยายซื้อตัวใดก็บอกเพิ่น
เออ
<laughs> ยายซื้อตัวใด
เอา คุณแม่การสิเอาตัวไหนครับงวดนี้ครับว่า
งวดนี้บ่
ครับผม
งวดนี้เฮาบ่ได้ใจเฮาบ่เฮาใจเฮาก็เฮาเล่นแต่บ้านเลขที่เฮาอย่างเดียวเฮาตามตลอดเลยเฮาย้านมันมาล่างมาบนจังซี่
ในใจว่า
ครับ
นะ
บ้านเลขที่
64นี่แหละ
64
64
อืม
ของแม่ 64/1
อ๋อ
เออเพิ่นก็แยกออกมาจากกัน
64/1
ค่ะ
มาทับแม่นบ่
อย่ามาจากกัน
ก็สิเป็นเลขตัวเก่า
แม่
เออเฮาเล่นเฮา
64ตัวเก่า
บาดนี้อันคุณแม่สิมาถามเลขครับอันแม่สำลีคุณแม่สำลีสิบอกคุณแม่การตัวไหนล่ะครับบาดนี้เอ้า
โอ้ยแม่สิบอกแม่สิเพิ่นเบิ่งเอาเอง บัดหาเพิ่
บ่ได้
เฮา
นมักตัว
บ่ได้
ก็ถามแต่กับเพิ่นนี่แหละ
ใด
อืม
เออ
เฮาก็
เอาบอกเพิ่นนะครับบอกคุณแม่การนะครับตัวไหน
แม่ก็สิว่าให้เพิ่นซื้ออัน
ตัวไหนเลขของคุณแม่นี่ตัวไหนครับ
73กับ93จังซี่ล่ะลูกนี่ล่ะ
โอ้ 7393
แม่น
อืม
เด็กของคุณแม่เนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
เลขของคุณแม่
คำนวณไว้
เพราะว่ามันซ้อนกันหลายเหลือหล่นต้อง50ตัวเดี๋ยวมันซ้อนกันน่ะลูก
7393 ครับ
อ๋อ
เออ
สูตรเงินล้าน7393เนาะ
แม่น
ครับผมเอาลองเบิ่ง
ศูนย์อื่นก็ซ้อนเหมือนกัน
ครับ
มันก็ซ้อนตัวนี้ล่ะ
7393 แล้วก็ 79
ครับ
แต่ว่าศูนย์นี่อย่าปะ
ศูนย์หามปลา
ศูนย์หามฟ้า
แม่นเป็นตัวร่องไว้เป็นตัวร่องไว้ใน90นั่น
ครับ
ค่ะ
เอออย่า
แต่7393เนาะครับเลข2ตัว
แม่นแม่น
แล้วก็ 79ให้วงกลมเน้น
ครับ เลข3ตัวตัวไหนก็ครับคุณแม่ปล่อยไปนั่นครับ
แม่น 7 7 780นั่นแม่มัก
780แม่มัก
แต่ว่ามันติดเลขดับแด
ครับบ่เป็นหยังครับ
ๆค่ะ
เออ
แต่เลขสูตร5ปีบ่เคยหลุดนี่คือ73กับ93แล้วก็ 79อ้าว
แมน แมนแค่นี้แหละ
บ่าวแอมเราทงมานี่หมานแน่นอนรวยแน่นอนครับรวยยกช่องเนาะครับคุณแม่
ค่ะ
แมน
การเนาะครับเนาะ
จ้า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 
ครับผมนี่ครับ จังได๋ครับเว้าหยังกับ FC อีกนะครับนี่ ใช้ทะเบียนรถตัวไหนครับว่า
ทะเบียนรถร้านแล้วมันบ่อยู่
สิ
6130 แม่น
6130อันคุณแม่การฝันเกี่ยวบ่ครับจังว่าสิซื้อ
ใช่
เอาฝันว่าจังไดครับทะเบียนรถนี่ครับ
ลางเทื่อก็นั่งเล่นอยู่คือจั่งคนมาเปิดประตูรถมันจั่งซี้นะ
เพราะว่ามันดังมันหยังรถเนี่ยเพราะ
เรา
โอ
มันหักออกใส่คู่เทือ
แล้วส้งสัยคนมาบอกเลขละมั้ง เราก็ว่าเนาะ
เออ
คิดเอา
บ่
มันออกดีดีงวดรถ
ซื่อๆดอกนั่นแหละ
ได้ยิน
รถ
บัดนี้มันก็
ลูกแม่
เสียงรถ
มันดัง
ออกเดะ
ดัง
เออ
เออ
มันดังขึ้นมาเองเลยบ่ครับนี่
มันดังคือจั่งคนเปิดประตูอิหยังนี่
แม่น
เราว่าสงสัยเพิ่นมาบอกเลขเนาะคนแถวนี้้
โอ
เราว่านั่นแหละ
คันมันมาจอดไว้
ดังก๊อกๆแก๊กๆในรถนั่นบ่
เอ อๆๆมันอยู่ในรถคันมันมาจอด
งวดก่อนๆไปนั่นอัน
นั่นแหละ
แต่กี้พ่อใหญ่เราอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ครับ
เขาไปอยู่บ้านอื่นแล้วไปอันพ่อใหญ่บุญนะ
อืม
คนบ้านเขาเจ้าก็โทรมาถามว่า ทะเบียนรถลูกให้มันอีหยังเขาจะว่าจังซี่บ้านนี้ ป้าเพิ่นก็มาถามว่าอานางเลขรถไอ้แท่นตัวใดเขาจะโทรมาถามว่าอัน เกี่ยวเพิ่นว่าคนใต้น่ะบอกว่า รถอันเลขมันสิออกอยู่รถคันสีเทาอยู่ข้างเฮือนเก่าเพิ่นว่าจังซี่เออบัดนี้เพิ่นก็มาถามเฮาก็เลยว่า6130ผู้เจ้า
อืม เรือนเก่า
อืม
มันได้ 20,000 กว่า
โอ้ครับผม
ผู้เจ้ารถนั่น
ครับ
ก็จะฝันเกี่ยว
อัน ผู้ตายนั่นผู้ใดมาบอกว่าเลขสิออกทะเบียนรถนี่
คนอยู่บ้านอื่นแต่กี้เรามาอยู่บ้านเฮาแล้วก็ไปอยู่บ้าน
แต่กี้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ เพิ่นอยู่คนบ้านคำคำป้อมเพิ่นอยู่นี่ล่ะเรือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆแต่คราวกี้
เออ แมน
เพิ่นเสียแล้ว
เออ เพิ่นตายล่ะ
แมนเพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ว้ายโอ
เพิ่นก็เลย
้
มาเข้าฝันว่ากันต้องอยากถือเลขแมนคันต้องอยากถือเลขก็ไปเบิ่งอยู่ข้างเฮือนเก่าเฮานั่นเด้อมันสิออกอยู่รถคันสีเทาเพิ่นว่าจังซี่
เพิ่นตายบ่ทันโดนเดะ
ครับ
อืม รถคัน
บัด เราแล่นมาเบิ่งอานางไสรถบ่อยู่เขาจะไปเขาเวรเฮาว่าจังซี่
ครับ
เป็นหยังคือถามหารถเฮาว่าจังซี่เพิ่นก็ว่า โยพอปู่พูดมาบอกเขาเจ้าว่าเลขสิออกอยู่รถคันสีเทาอยู่ข้างเฮือนเก่ามันอีหยังล่ะก็ทะเบียนมัน6130เด้อแม่บอกว่าจังซี่
ครับ
แล้วงวดนี้คุณแม่นี่ฝันว่ารถมันดังเองเลยมั้ยคะ
บ่ได้ฝัน
บ่งวดนี้บ่ทันอันเก่านั่นน่ะ
เห็นเลย
เห็นโอ
มันดังเลย
เห็นรถดัง
อืม
มันจอดอยู่เพิ่นว่าเพิ่นห้องถามแม่อยู่ดอกเพิ่นนั่งอยู่เพิ่นว่า
เอง ค่ะ
มีคนอยู่ในรถคันนั้นบ่เพิ่นว่าสิเฮาก็เลยว่า
มันดังเสียงประตูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว่ะ
เออเสียงคือจั่งคนเปิดนี่ล่ะบ่
บ่มีไผอยู่เฮาว่าสินี่ผู้เจ้ามันก็นอนอยู่นี่เฮาว่าจัง
โอ้ค่ะ
อ้าวอาจสิเป็นแม่ย่านางเพิ่นมาบอกก็ได้เนาะครับเนาะ
ซี่ แม่น
อืม
รถค้ำรถคูนนี่ล่ะครับ FC
เออนั่นล่ะ
ออกดีดีจังว่า
มันออกมาก็
ออกดีดิ
ถือมา
มันออกมาแรกๆมันก็เข้าออกของมันเลยเดะ
ครับ
มันออก
รถคันนี้
ค่ะ
มันออกทั้งสองตัวสามตัวได้มันออกมา
นั่นน่ะ เออ
บ่ครับ
ใหม่ๆนั่นแม่น
อือ รถคันนี้
เอาทะเบียนตัวใดครับให้ FC ไปตัดเลนครับ
6130
6130เดี๋ยวสิจดไว้แคปหน้าจอเนาะครับ
6130 ค่ะ
แม่น
อืม
ท่านผู้ชม
มันออกดีดีรถคันนี้ยังว่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านเลขที่ก็ 64
ค่ะ
ใช่
ครับว่างหัน 46 64
ยาย
เออ
เนาะเอาลองเบิ่งอีกปัญหามาเนาะครับเนาะ
ยายมันก็ซื้อบ่อน
ค่ะ
อายุคุณแม่จักปีล่ะครับ
ซื้อเบี้ยอยู่แถวนี้
อ๋อ อายุเรา60 60 บางเดือนมิถุนาน่ะ
60กลางเดือนมิถุนา
มันก็60 กว่าเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ละ605มันกลับหลังเอานะ
แม่นครับ 60 90
ค่ะ
60ถ้ามันกลับหัว
อืม
มันกลับหลังหันดู
ก็เป็น 90 ผ่อน
ครับแม่นครับ
กันนะ
ตัว
แม่นๆคุณพ่อแม่นครับ
ค่ะ
มันก็น่าเล่นหมดทุกตัวเดะ แต่เราก็บ่กล้าเล่นหลายดอก เราบ่มีเงินเนาะ
อืม
เราก็เล่นนิดๆ
เออ
นี่ล่ะอยู่ในนี้แล้วครับผม
หน่อยๆแต่ละงวดไป
นี่แล้วยายเฮ็ดจังได
บัดนิดๆหน่อยๆก็งวดละเป็นพันพู้นล่ะบัดจ่าย
นี่เฮ็ดจังไดหน่อยหน่อย
ครับผม
เขาเจ้าน่ะคันบ่
หือ
หน่อยแม่ลองเบิ่งแม่บ่ฮู้ว่าสูตรนี้มันสิเป็นจังไดแม่นอนขึ้นไปขึ้นมาแม่เลยลองเฮ็ดเบิ่ง
เล่นก็
สูตรใดอีกครับคุณแม่
นี่ล่ะนี่เรามึงเด้อแม่สิเฮ็ดให้เบิ่งเดี๋ยว
เอาครับเฮ็ดเบิ่งครับ
นี่เด้อมันสิเป็นจังซี่เด้องวดนี้เด้อ มันสิเป็น6 06แม่นบ่กับ 94แม่นบ่บัดนี้เฮาก็เอาเลขนี่เลขหน่วยนี่มาเฮ็ด7
ครับ
8แล้วเฮาก็สิเพิ่มเป็น2เป็น10 7นี่ก็ลบ1เหลือ6อัน8นี่ก็บวก1นี่มันเป็นจังซี่งวดนี่
คันคนคำนวณเป็นมันเข้าอยู่เดะ
อืม ครับ
เอายายเฮาเฮ็ดมาหาปีน่ะยายน่ะ
เออนั่นแหละ
นั่นๆตกๆ
เราคนคำนวณแม่นคน
นั่นล่ะ
นี่ครับ
เป็นเรา
นั่นล่ะบอกเพิ่นจะเอาเองบัดหาเพิ่นมัก
เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ให้จับ
ตัวใด
เด้เคยเห็นตั้งแต่
ใส่เอา
<laughs> แต่ว่าแม่มักตัวกลางนี่ล่ะหลาย
ครับ ตัวเก่าตัวเก่า
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะนี่
อืม
นี่นี่นี่
มักตัวกลางนี่
นี่ แม่น
790กับอัน780เนาะครับเนาะ
แม่น
เลขสองตัวก็73กับ 93 เดี๋ยวสิเรียบเรียงครับเดี๋ยวสิเรียบเรียงไว้ให้
เพราะนั่นล่ะ เรียกบ่หลายเด้
FC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
นี่ล่ะบอกคนเด้อลูกเด้อสูนี่ล่ะเป็นจังซี่นี่ล่ะบอกเพิ่น
โอ้สูตรเป็นแนวนี้โอ้วงกลมไว้เลยครับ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 เดี๋ยวผมสิบอกครับคุณแม่ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะ จ้ะสวัสดีจ้ะ
นี่แล้วลูกเด้อ
เรื่อยๆครับไปเบิ่งตัวเลขกันครับ
นี่ของฝาก
ครับผมครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของแม่การครับบ้านเลขที่ครับ FC จังไดก็ต้องตามเพิ่นว่าครับ6464ครับส่วนทะเบียนรถครับทะเบียนรถ6130 6130ให้ตัดเลนเอาอยู่นี่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะอุ้ยเฮียนครับนี่ล่ะเพิ่นมาให้โชคใหญ่เนาะครับเนาะสงสัยสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางรักสมรักษาอยู่หั่นเพิ่นมาเคาะรถครับ FC 6130ครับแล้วก็เลขของแม่สำลีครับยังมั่นใจอยู่ตัวเก่าครับเป็น7373แล้วก็93ครับ FC อันนี้เป็นสูตรที่เด็ดครับคำนวณมาแล้ว5ปีบ่เคยพลาดเพิ่นว่านี่ครับ790 790ครับแล้วก็780 780ครับวงกลมให้ครับ73กับ9กับ79เนาะครับ FC เนาะนี่เลข3ตัวเพิ่นครับนี่แคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับขอให้มีโชคใหญ่กับคุณแม่การของเฮากับคุณแม่สำลีเนาะครับเนาะงวดนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลา FC ไปก่อนครับมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC เด้อครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ